สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาทำงาน ในการตั้งค่าหน้ากระดาษ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนให้อยู่ในไฟล์เดียวกันหนึ่งไฟล์ นะครับในกรณีนี้นะครับตัวอย่างข้อมูลตัวอย่างนี้นะครับเนาะเป็นแผนการสอนของผมเองนะครับไม่ใช่แผนการสอนสิ ประมวลนะครับประมวล นะครับประมวลรายวิชานะครับคอร์สซิลิบัสนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะมาทำเป็นทั้งแนวตั้งและแนวนอนในไฟล์แค่เดียว หนึ่งไฟล์เนี่ยให้มันอยู่ด้วยกัน นะครับทำยังไงง่ายๆ นะครับเพียงไม่กี่ขั้นตอนก็ทำได้ดูคลิปนี้จบทำได้เลย ง่ายมากสบายๆนะครับสมมตินี่คือไฟล์ตัวอย่างของท่านนะครับไฟล์งานของท่านนะครับ เราต้องการให้ แผ่นไหนก็ตามที่เราต้องการให้มันเป็นแนวนอนในตัวอย่างขออนุญาตเลือกแผ่นนี้ก็แล้วกันนะครับแผ่นที่สี่นี้ นะครับแผ่นนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งที่แผ่นที่สี่นะครับนะคลิก อันแรกเลยนะครับคลิกบรรทัดที่หนึ่งเลยในหัว นะครับคลิกตรงหัวบรรทัดที่หนึ่งของแผ่นที่เราต้องการให้เป็นแนวนอน ทำยังไงต่อไปคลิกแล้วทำไงต่อ คลิกเสร็จแล้วไปที่คำว่าแถบข้างบนนะครับไปที่คำว่าเค้าโครง คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บจะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา pop-up แบบนี้ขึ้นมาทำยังไงครับ สังเกตดูตรงนี้ครับตรงคำว่าตั้งค่าหน้ากระดาษ มันจะมีสามลูกศรตรงนี้ ชี้ลงมานะครับ พอเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นคำว่าตั้งค่าหน้ากระดาษให้คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ แล้วจะเด้ง pop-up นี้ขึ้นมา เด้งขึ้นมาแล้วทำยังไงอ่ะ เห็นคำว่าตรงนี้ไหม การวางแนวแนวตั้งแนวนอน เราต้องการให้แผ่นเนี้ยเป็นแนวนอน ทำยังไงคลิกไปที่แนวนอน ตกลงเลยไหมอย่าพึ่งนะครับถ้ากดตกลงปุ๊บนะครับถ้ากดแนวนอนแล้วกดตกลงปุ๊บ ทั้งหมดไฟล์งานเนี้ยทั้งหมดมันจะเป็นแนวนอนทั้งหมด แต่เราไม่ต้องการแบบนั้น เราต้องการให้แค่หน้านี้หน้าเดียวเป็นแนวนอนทำอย่างไรอ่ะมาดู เมื่อกดตรงแนวนอนปุ๊บ ให้มาดูตรงนี้ครับนำไปใช้กับตอนนี้มันเป็นคำว่าทั้งเอกสาร ให้กดเปลี่ยนเป็นคำว่าจุดนี้เป็นต้นไปกดปุ๊บแล้วกดตกลงได้เลย หลังจากกดตกลงเสร็จสังเกตดูนะครับ ว่าแผ่นที่เราเลือกแผ่นที่เราเลือกมันจะกลายเป็นแนวนอน และ หลังแผ่นที่เราเลือกเป็นต้นไปอะครับมันจะกลายเป็นแนวนอน แต่ เราต้องการให้เป็นแนวนอนแค่แผ่นเดียว อีกแผ่นหนึ่งไม่ต้องการ อีกแผ่นหนึ่งให้เป็นแนวตั้งเหมือนเดิมทำยังไง มาคลิกตรงที่แผ่นถัดไปครับ มาคลิกแผ่นนี้เป็นแนวนอนนะ มาคลิกตรงที่แผ่นถัดไปครับ ข้างบนเหมือนกันเลย บนสุดหัวเหมือนกันนะครับ ของแผ่นที่แผ่นถัดไปนะครับ เข้าไปเหมือนเดิมครับ นะ เข้าไปเหมือนเดิม เค้าโครงนะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษ ตรงลูกศรชี้ลงเหมือนเดิม ตอนนี้มันเป็นแนวนอน เปลี่ยนเป็นคำว่าแนวตั้งครับ นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าแนวตั้ง แล้ว เลือกตรงคำว่า จุดนี้เป็นต้นไป คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วกดตกลง สังเกตดูครับ นะครับ แผ่นหนึ่ง แผ่นสอง แผ่นสาม เป็นแนวตั้งนะครับ แผ่นที่สี่ เป็นแนวนอน ถ้ามันมีกระดาษว่างๆตรงนี้แสดงว่ามันหลุดลงมา หลุดลงมาแล้วทำยังไงครับ เราก็ จัดการให้มันสวยงามครับ นะ จัดการให้มันสวยงามนะ ลบมันขึ้นไปตรงช่องว่างนะครับ ตรงช่องว่าง ทีนี้อยากให้แผ่นถัดไปนะครับ พอเราทำเป็นแนวนอนแล้ว เราพิมพ์ข้อมูลลงไป แผ่นถัดไปหลังจากนั้นมันก็ยังเป็นแนวนอนเหมือนเดิม นะครับ มันก็ยังเป็นแนวนอนอยู่ นะครับเนาะ แบบนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไร มาติดตาม ในคลิปต่อไป นะครับ สวัสดีครับ